มันสามารถมีแบรนด์มาชนกันได้หลายมารยาท การที่คุณมาคอมเมนต์แบบนั้นมันทำให้แบรนด์เขาเสียชื่อเสียงด้วย
มาแล้วจ้ะ
นี่คือมารยาทที่ดีเราต้องให้ airtime กับแบรนด์ที่เขากำลังขายอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่คอมเมนต์แบบนั้นขออนุญาตบล็อก
คนเอาคนสวยแล้วกัน
โอเค
โอเค
กราบขอบพระคุณค่ะ
จ้ะ
มาโทรหาเจ้าของแบรนด์กันเถอะ
ใครก็ได้ไปซื้อสีทาเล็บสีดำมาทาให้มันจบๆเลย นะ
โทรหาเจ้าของ
เราจะแก้ปัญหากันแบบ real time นะคะ เราจะแก้ปัญหากันแบบน่ารักน่ารัก ตลอดเวลาไลฟ์ของเรา
น่ารักน่ารัก ไหนตีลองหอมแก้มเขาใหม่ทีดิไม่ไม่แน่ใจเมื่อกี้ หอมแก้มเขาใหม่ดิ อ๋ออีบูม
พี่บีรหัสเจ้าของเจ้าของแบรนด์อยู่ในนี้พี่กันไม่อยู่
คิดว่ารถดูดซ่วมขับผ่าน
ก็ไม่ใช่รู้รหัสพี่กัน
อุ้ยราคามาแล้ว
เท่าไหร่ครับ
เขาปรับได้แล้วปกติขายสี่ร้อยเก้าสิบ
ตอนนี้ขึ้นสองร้อยเจ็ดสิบนะขึ้นถูกเหรอ
ไม่ข้างบน่ดิอันนั้นก็เพิ่มไปก่อนข้างบนที่เขียนไว้
ใช
ถามจริง
จริง
สองร้อยเจ็ดสิบคือหนึ่งถุง
จริง
สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับจากสี่ร้อยกว่าบาท
สองร้อยยี่สิบเก้า
ลูกค้าเดี๋ยวผมจะชิมให้ดู
มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวชิมให้ดูนะครับรสชาติ
คุณพี่คะราคามาแล้วใช่ไหม
ต่อไปของใคร
เดี๋ยวหนูเปิดเสียงแป๊บนึง ราคามาแล้ว ปกติเท่าไหร่คะ
อุ้ย แต่แบบว่าในในไลฟ์น้องคือแบบว่าราคาดีมาก
พี่ปกติเท่าไหร่อ่ะ
เอ่อปกติสองเก้าศูนย์ค่ะ
ตัวนี้มัน
อุ้ย
พี่แต่ตอนนี้ลูกค้ากด
เป็นกาแฟที่ชงแล้วหอมกลิ่นส้มอ่ะ
ใช่ เราเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยค่ะ พี่เป็นที่เป็นส้มแมนดาริน แล้วก็ใส่เอ่อผงอาซาอิไปให้ด้วยเป็น Natural Perfect Food ค่ะ
ว้าว
เป็นน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอลศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ เราผลิตในโรงงานที่มีเภสัชกรนะคะ เป็นผู้ดูแลนะคะ ตัวนี้แบบว่ากินได้เลย ไม่ใจสั่นไม่หัวไม่ปากแห้งคอแห้งนะคะ แล้วคือยิ่งถ้าใส่น้ำแข็งนะ กินแบบเนี้ยยิ่งสดชื่น ใส่น้ำแข็งกินแบบนี้มันสดชื่นมากเลย
เอาบูม
ชื่อบูมจ้ะ
บูมเปลี่ยนไป
อร่อย อร่อยมาก
บูม บูมสวยขึ้น
แคลอรี่นะคะหนึ่งซองมีแค่สามสิบห้าแคลอรี่
โทรศัพท์หนู
ขอชิมได้ไหมอ่ะ
พี่น้องน้องถูกมากนะ
ชิมได้ปะ
ราคา
โอ้ย
ชิมชิมกาชิมกาแฟเหรอครับ
ชิมกับ
อ่ะ
ชิมมึงมั้ง
ชิมกาแฟ
อ๋อ ชิมมึงมั้งบักซัดอ๋อ
หอมไหมคะ
อุ้ยหอมมากเลยค่ะ
แล้วดู ทุกคนดูพี่จันจีน่ารักดิ
ขอโทษด้วยความแก้วแบบนี้นะครับเพราะว่าเราต้องการโชว์กาแฟ
พี่คะ
ไม่สูงเลย
ตอนนี้อ่ะพี่แบบได้หวานใจของพี่มาริโอนะ นี่คือหวานใจพี่มาริโอนะ
นี่ครับ
น้องจะจี
ไม่ใช่ง่ายๆนะครับพี่จันจิชิมให้แล้วครับ
เธอฉันไม่เคยกินกาแฟส้มแบบนี้
หนูก็ไม่เคย
Amazing มากเลยค่ะ
รสชาติเป็นไงครับพี่
อร่อยมันเป็นไข่
เราปรับรสชาติให้มันทานง่ายมากยิ่งขึ้นนะ
ค่ะ
อ๋อทานง่าย
คะแบบว่าใครที่กลัวเรื่องขมเรื่องเฝื่อนอะอันเนี้ยวางใจได้เลยคือไม่ขมเลยแล้วรสชาติบอกออกเปรี้ยวอมหวานอร่อยด้วยน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอลก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์
พี่บอย ฝากกล้อง เสียงดัง
อร่อย
นะคะเอ่อเปลี่ยนตัวเลขบนตาชั่งได้ดีมากแม่ใครที่แบบว่าอยากได้นะคะหนึ่งซองของเราให้มากถึงยี่สิบห้าซองนะคะแล้วคือไม่มีผลข้างเคียงไม่อันตรายมีโรคประจำตัวก็ทานได้เบาหวานความดันไขมันหัวใจไทรอยด์อะไรอย่างเงี้ยทานได้หมดเลย
อืม
โอ้โห
แม่อร่อยมากจ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ส่งมาให้หนูสิบลัง
โอ
อ้าว
้ ยคนบอกว่ารักพี่จันจิสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเขาบอกว่าถ้าพี่จันจิ
อ่า
เอออยากแต่ว่าแฟนคลับน้องเจนนี่แบบว่าเรียก
น่ารักแบบนี้เวลาพี่จันจิมาขายของเขาจะกดให้แตก
แล้ว
ร้อง
อ่
เลย
มากๆเลย
ของพอไหมเนาะ
า แล้วกระเป๋าแกสวยมากเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวต่อราคาให้ยับเลยไม่ใช่ต่อเลย
เราจะมายุ่ง
นิดหน่อย
โอ้
ของเขาเราก็ต้องช่วยเขาก่อนเนาะ
จะบอกว่าทำแบรนด์มาสี่ปีนะคะของเราอะเราไม่เคยจัดโปรให้ราคานี้นะคะเราแบบว่าให้ราคานี้กับละกับไลน์น้องเจนนี่เลยเพราะว่าเราทำแบรนด์มาสี่ปีลูกค้าเราจะรู้ดีว่าไม่ไม่ไม่เคยปล่อยราคา
โอ้โห
flash sale ให้กับลูกค้าเลยแค่เฉพาะน้องเจนนี่
ขอบคุณนะคะพี่อันนี้พี่รอคิวหนูนานไหมเนี่ย
นะคะ ห้าวัน
หนูขอโทษนะคะ
พี่จะบอกว่าพี่น่ะเอาของไปให้หน้าบ้านน้องตั้งแต่ตอนทุ่มหนึ่งจนมาถึงตอนเนี้ยแล้วพี่ก็แบบ ทำคลิปมาน้องมาเรื่อยๆว่าเราไปหาน้องนะเผื่อแบบให้น้องเห็นฟีลเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีครับพี่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่
สร้างสรรค์ครับเก่งมาก
ค่ะ
คุ้มคุ้ม
จังหวะได้มากด้วยเพราะว่าตอนนั้นอะวันนั้นคือเหมือนแบบไปที่อันนี้อยู่โคราชนะคะแล้วก็คือจังหวะได้มากเลยวันนั้นแบบตรงดิ่งเข้าไปบ้านน้องแค่แบบว่าไม่กี่ชั่วโมงถึงบ้านน้องเลยอย่างเงี้ยค่ะ
สี่ล้านแตกแล้วครับ
โอ้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณอีกสองนาทีอีกสองนาที
อีกสองนาทีอีกสองนาทีครับตอนนี้กาแฟส้มนะครับจากสี่ร้อยเก้าสิบบาท
อ่ะสองนาทีค่ะ พี่จันจิรสรสรสชาติเป็นยังไงคะพี่จันจิ
คือต้องบอกว่าจันจีบางทีไม่ชอบกินอเมริกาโน่ธรรมดาใช่ปะ
อืม อ่าใครกดชำระ
อืม
ก็จะใส่ส้มเข้าไป
กดชำระได้กดใส่ตะกร้ากด
อ่า
มันจะเพิ่มความสดชื่น
ชำระเงินได้เลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แล้วส้มเนี่ยมันช่วยดึงแบบสาร
อยากให้แบบว่าทุกคนนะคะได้ลองชิมค่ะเพราะว่ามันเป็นรสชาติใหม่จริงๆนะคะ
แทนนินนะคะที่แบบอยู่ในกาแฟ เพราะว่าแทนนิน
เออ
ปรับปรุงลำไส้ปรับเรื่องระบบของการย่อยอาหารได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่า
เนี่ยมันจะแบบดูด ดูดพวกสารอาหารพวกแคลเซียมในร่างกายของเรา ถ้ามีส้มมันจะช่วยป้องกันนะคะเพราะฉะนั้นกาแฟส้ม
เออ เออ
พี่
เป็นอีกทางเลือกนะจ๊ะ
ฟังพี่ยันจีก่อน
ขอบคุณค่
จ้า
ทุกคนเอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะ
ะ
ครับ
คะผลแบบลูกค้าเราอ่ะได้ผลลัพธ์ดีกันทุกคนนะคะแล้วก็คือกลับมาดูซ้ำบอก
ตอนนี้ราคาเป็นสองร้อยเจ็ดสิบแล้วครับ ไม่ว่าตอนแรกสองร้อยยี่สิบอ่ะคือคูปองครับตอนนี้คูปองหมด
บอกต่อกันเยอะมากเลย
นะครับลูกค้า
อุ้ยตอนนี้คูปองหมดอ๋อเป็นคูปองของ
เมื่อกี้ที่กดได้สองร้อยยี่สิบคือได้คูปอง
เอ้ย
support นะครับตอนนี้คูปองหมด
คนดูเยอะมากเลยวันนี้
ใครได้คูปองไปรีบกดยืนยันนะครับตอนนี้เวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีสามสิบวิครับ
หนึ่งนาทีสามสิบวิจ้า
อ่ะ
อร่อยจ้าจีกินให้ละ
จริงๆคือแบบว่าได้ราคานี้คุ้มมากๆเลยนะคะเพราะตกซองหนึ่งอะแค่แบบว่าไม่แบบสิบบาทนิดๆเองอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ลองราคาอยากให้ลองชิมกันทุกคนนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
ว้าว
ราคานี้คือดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าต้นทุนแบบ
ดูนะครับ
หมดแล้ว
เรามาแรงมาก
อร่อยไม่อร่อยนะครับดูพี่จันจิกินจนหมดนะครับบอก
พี่มา
อร่อยจ้ะ
อุ้ยขอบคุณมากๆเลย
อืม
นอนหลับปกติเพราะว่าของเราเป็นคาเฟอีนต่ำค่ะจะไม่มีแบบใจสั่นมึนหัวปากแห้งคอแห้งอันนี้ไม่มีแน่นอนค่ะแล้วก็น้องก็คือเหมือนแบบประมาณว่าช่วยแบบให้แบบรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งก็คือน้องแบบว่าชะลอวัยบำรุงผิวได้ด้วยเพราะว่าเรามีผงอาซาอินะคะเอออยากเปลี่ยนตัวเลขบนตาชั่งนะคะจัดไปได้เลยค่ะ
อืม หอมส้ม
โอ้โห
บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าได้ลองแบรนด์ของเรานะคะอร่อยทุกตัวนี่เอ้
เต็มทน
ย
ขอบคุณครับพี่
ตื่นเต้นมาก
พี่คาดหวังว่าจะขายได้สักกี่ถุงครับกาแฟส้มวันนี้
จริงๆอ่ะคาดว่าพอไปถึงหน้าบ้านน้องอ่ะแค่แบบเราเอาแค่พันถุงเองนะ <laughs> แต่ว่าเราเช็คสต็อกแล้วเรามีอยู่ประมาณ
ครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอฟังนะครับตอนนี้เหลือเวลาสามสิบวิยังจิ้มได้นะครับราคาจากห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับเหลือสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ เขาขายกันปกติเขาขายเจ็ดสี่ร้อยเก้าสิบนะครับลดเต็มที่ไม่เกินสามร้อยแต่วันนี้ค่อยเราพิเศษมากครับเหลือสองร้อยเจ็ดสิบบาท
จริงจ้ะ อีกยี่สิบวินาทีจ้ะ
ตอนนี้กดได้ยี่สิบนาทีนะครับใครกินกาแฟอยู่นะครับตัวนี้ใส่ส้มด้วยนะครับไม่ต้องไปผสมทีหลังเขาผสมมาให้แล้วนะครับใครชอบส้มแบบนี้นะครับอร่อยกว่าส้มเจนอีก
ค่ะ ใช่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
หมายถึงว่าในกาแฟ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะอุ้ยน้องยิวยืนยันเองเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จิ้มตะกร้า อีกสิบวิครับ
เราเป็นกาแฟดำส้มค่ะรสชาติแปลกใหม่มากๆเลยนะคะ
สิบวิครับจิ้มตะกร้าอู้
หมดแล้วค่ะ
จันจิน่ารักตอนนี้ฮอตไปเป็นพันแล้วครับ
ครับ
อ้า
หมดเวลาแล้วค่
ย
คุณพี่ขาทั้งหมด
ะ
สามพัน บ้านนะคะ จ่ายค่าเสียหาย หนึ่งแสนห้าหมื่น
ใช่
บาทนะ
ใช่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 
ว้าว
ขอบคุณมากค่ะ
อืม
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
คือต่อไปที่จะ
อืม
อ่า คิวต่อไปเป็นคิวที่ทุกคนรอคอย
อืม รู้หรือเปล่าว่าว่าใคร
ใช
อ่ะเดี๋ยวรอดูเองนะครับแล้ววันนี้ผมบอกเลยว่า
่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมจะเล่นให้ยับ
เขาจะเปิดเพลงที่ต้อนรับคนคนนี้
เมื่อกี้กาแฟได้กี่พันบ้านนะคะพี่เจน
สามพัน บ้านค่ะ
เขาจะเต้นออกมา